5 4 3 2 1
Breakdown กับ move crossover ของดูแลนที่ทำใส่จานิสแอนเตอร์คอมโป
1เจอการปล่อยแบบมันโว้ ไปไปไป
บอกแล้วผมดูคลิปมันเยอะ ตอนเช้าแบบนี้แทนที่จะได้นอน ไป basketball ท่ามกลางสายฝน นี่ครับ มีน้ำแล้วก็คุกกี้หนึ่งชิ้น ผมนึกว่าจะไปทำงาน ทำงานยังไม่พร้อมขนาดนี้
ก็เห็นมาก
มืดมากเลยอ่ะ
ข้างนอกมันมืด
วันนี้ฝนตกนะเป็นไงครับ จากความพ่ายแพ้ครั้งที่แล้ว
กูไม่ถึงแล้วนี่
Another two
เกม
ผมหมดแล้วเหนื่อยผมจะมาแก้มือ
แต่ว่าพี่ก็ได้กางเกงได้ไงกางเกงสีฟ้าที่ต้องการนะ
อ๋อกู ซื้อ
ฮะก็ได้สิทธิ์ซื้อแล้วไง
อ๋อได้ไม่เป็นไรเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีละ
เรื่องต่อเสียว
เรื่องของศักดิ์ศรีละไม่เกี่ยวกับ
เห็นไหมนี่เห็นแสดงว่าพี่ก็เอาโลโก้ออกเองนะเพราะว่าพี่ซื้อเองไง
เราออกไม่ได้แหมเขาสนับสนุนอยู่ให้ราคาพิเศษ
อ๋อราคาพิเศษ
เอามึงจะไปพูดอย่างนั้นทำไม
อ้าว
ตัดออก
ตัดออก
พี่เปิดไฟยิมเราจะถ่ายบอกเขาเราจะถ่ายทำใช้ไฟมหาลัย
เล่นจัดหนึ่งเลยเหรอ
มึงชุด
วอร์มก่อน
วอร์มก่อนโอ้รีบเล่นจัง ไหนดู NBA สิ คิปเปอร์นำ
Move what a move เท่าไหร่
69-54
โอ้เดี๋ยวก็แพ้ไอ้ เห็นหลายทีแล้วอย่างเงี้ย
เกมไหนเกม 3เหรอ
เกม3พี่เล่นในบ้านคิปเปอร์
โอ้คิปเปอร์เขาตาม
ได้อยู่นะ
2-0 เขากลับมาชนะเห็นไหมอันนี้เขาจะตาม 2-0 กลับมาชนะเด้อ
มันได้แค่นั้นแหละ มันใช้พลังไปหมดแล้วเจอเทพลูก้ากูก็ไปเจอดูดพลังไปหมดแล้ว
ผมเพิ่งไปดู stat เมื่อวานบอกคาวายต้องแบกหนักเพราะว่าต้องรับหน้าที่เกมบุกแล้วก็เกมป้องกัน
คาวายมันเล่นไปถึงเกม7ใช่ไหม
ใช่เหนื่อย
2 3เกมหลังคาวายต้องมาจับลูก้าเองอ่ะ2เกม3เกมหลังมั้ง
ไปไหนนี่ อ๋อ
ไปขี้
ไม่ทันเลยไม่ได้เลย
หรือว่าเราต้องไปสถานที่ที่มันมีแสงมากกว่านี้
มันไม่มีแล้ว
ไอ้อันนี้มัน ไอ้เหี้ยเมื่อกี้อัดไปไม่ได้อัดเลย
อ้าว
บางคนไม่ได้กด
จริงไหมนี่
มันกดมันไม่ได้กดไม่ก็แค่ช็อตเมื่อกี้
แล้วพี่มาว่าผม
เนี่ยเวลาถ้าสมมติว่าเดี๋ยวพูดให้ร้ายทีมไหนเดี๋ยวก็มีคนบอกว่าไม่ชอบทีมนั้นอีกแหละเหี้ย
บอกว่าและอันสรุปว่าตกรอบที่ได้กดอัดไหม
กูไม่รู้เดี๋ยวต้องไปดู
เอาโอ้ตากล้องไหมจริงๆอ่ะผมบอกท่านผู้ชมอย่างนี้นะว่าจริงๆคลิปนี้จะฮาอยู่เพราะว่ามีช็อตฮาหลายครั้งแต่ว่าตากล้องลืมกดอัดผมก็เลยอาจจะต้อง
ไอ้เหี้ย กูไม่เคยกูไม่ใช่กูเพิ่งหลงโหกูถ่ายมาตั้งหลายอันกูเพิ่งลืมกดแค่ครั้งเดียวแหม
เพิ่งตื่นแล้วกินกาแฟแล้วไง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงรอเพื่อนขี้ นี่เราจะมาทำการ
ดูแลนหรือเปล่าใช่ไหม
เราจะมา breakdown กับ move crossover ของดูแลนที่ทำใส่จานิสแอนเตอร์คอมโป
โอเค
With the tip dunk and KD getting into his bag, find his rhythm, draws the foul.
ดูแลนไม่ยืนอย่างนี้
ตอนแรกมันทำ double แบบมันทำอย่างนี้หนึ่งใช่ไหมแล้วมันก็ขยับแล้วมันก็ทำอย่างนี้อีกหนึ่งแต่ทีนี้ไอตอนที่มันหลุดอ่ะมันทำแบบนี้ได้เพราะว่ามันโยกให้ยานิสอ่ะห่างก่อนแล้วสุดท้ายก็คือ คอสอย่างนี้หนึ่ง แล้วก็ทำท่าเดียวกันสองแต่พอตอนจังหวะสุดท้ายอ่ะคือ ก็เหมือนว่าจะไปใช่ไหมเหมือนจะไปอย่างเงี้ย แต่อันนี้คือดูแลนเขาสืบเท้าแบบไปข้างหน้าสมมติเขาสืบเท้า อย่างนี้แต่ทีนี้เขาจะเลือกระหว่างว่าเขาจะไปหรือเขาจะชูตตอนที่ทำอย่างเงี้ย แล้วเขาโยกตัวเหมือนจะไปข้างหน้าก่อนแล้วเขาค่อยขึ้นอย่างเงี้ย นี่แหละก็คือยานิสก็เลยไม่ทันเพราะยานิสน่ะตอนนั้นคิดว่าแบบ เหมือน
คิดว่าจะไป
คิดว่าจะไปใช่อันนี้ที่ดูจากนี้นะส่วนตัวนะคือไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะ แต่แบบอันนี้แบบลองแกะเทปแล้วลองอธิบายให้แบบให้เข้าใจ เดี๋ยววันนี้ทำใส่บักกอบลองดูไหม ดูแม่งมันจะเป็นยังไง
เดี๋ยวดูเนี่ยเขาจะเป็นช่างไฟอยู่ตอนนี้
พี่นิรุธที่ยิมเก่าก็ขอเปิดไฟได้ไหมตอนเช้า ขอเปิดแป๊บนึงพอดีมันพอดีฝนมันตกมันมืดพอดีจะถ่ายวิดีโอนิดหน่อยครับเปิดแค่ประมาณชั่วโมงเดียว ไม่ได้ล็อกเปิดได้ไหมโอเค ถ้าเขาถามจะได้บอกว่าขออนุญาตพี่นิรุธแล้วขอบคุณครับสวัสดีครับ เอาเปิดให้มันถูกตัวเด้อ
หางานให้เขาอีกระเบิดมาโอ้ยโอ้ยโอ้ย
21 22 31 21 22ไปดูไฟติดไหม313
ติดแล้วติดแล้วติดแล้วมาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่งแต่มันไปฝั่งนู้นอ่ะ
เปิดไม่ได้
มันมาฝั่งนู้นนี่มาแล้วมาแล้วนี่ฝั่งนี้ถูกแล้วมาถูกแล้วพี่มาแล้ว
โอต้ามันไปเปิดตัวไหนบ้างวะนี่9กับ10ก็เปิด ปิดฝั่งตรงปิดฝั่งโน้นนะครับ5 6 1ใช่ไหมวะใช่
อุ้ย
ไฟน่าจะ
พี่ระวังนะเกือบแล้วเกือบออกข่าวแล้วนะ
ต้องให้เครดิตกู
เครดิตอะไร
เอากูเป็นคนเปิดเมื่อกี้
พี่กดเปิดฝั่งวันเล่หนุนพี่กดเปิดผิดถามพี่ก๊อฟดิ ไม่เอาเครดิตอีกเกือบออกข่าวนักบาสหนุ่มเลือดร้อน <laughs> ดับคาสนามบาสเหตุไฟมืดเกินไป
กูเปิดให้มันนะถ้ามันพุกเนี่ยกูนะ
อ๋อพี่เอาชีวิตไปเสี่ยง
เสียสละ
เสี่ยงแบบนี้ถ้าพลอยรู้นะ
เอาซ้อมดิ
เอาซ้อมซ้อมซ้อม
เอามึงก็ไปซ้อมมันนี่
พี่ก็มาถ่ายดิ ตื่นแล้ว ซ้อมแบบพี่เติ้ล JO สไตล์พี่เติ้ลจะต้องถ้าผมจำอันนี้ที่ผมจำได้ตอนที่แกซ้อมอยู่โมโนนะเวลาแกซ้อมจะต้องขา นี่แล้วปล่อยมือกล้าสังเกตการพ้อยเท้าของพี่เติ้ล
เฮ้ย สอง
นี่ <laughs> ที่ผมจำได้นะ อะไรเนี่ย ยิงกับพี่เติ้ล แต่ยิงกับพี่เติ้ลต้องบอลต้องสปินมากกว่านี้ นี่ ลอกเลียนได้หมดอ่ะ เหลือแค่ใครวะเหลือแค่บัณฑิตหลักหารที่ยังไม่ลอกเลียนนะครับเพราะว่าบัณฑิตหลักหารวิ่งเร็วเกินตามไม่ทันแล้วอย่างหนึ่งก็คือผมไม่รู้จักเขา พี่เติ้ลแกแม่นเหมือนกันนะ นี่เมื่อกี้กำลังจะทำท่าแบบบัณฑิตหลักหาร
เอาอีกแล้ว
พี่ก๊อฟขอท่าชุดบัณฑิตหลักหารหน่อยใต้บัณฑิตหลักหารจะต้อง
ในเดี๋ยวมึงว่ามึงไม่แซวเขาไง
พูดถึงแล้วมันก็อยากทำใต้บัณฑิตหลักหารจะต้องวิ่งด้วยความเร็วใช้หัวไหล่บังคู่ต่อสู้ นี่ อันนี้จากที่ผมดูในทีวีนะอันนี้เอาอยู่เอาจริงนะ20 ลูก20 ลูก
ได้20 ลูก เอาเหยียบตีนกูด้วยคืออะไรวะ
คอนเทนต์คอนเทนต์คอนเทนต์
คอนเทนต์โอเค ยิงแบบมีที่เก็บบอล
โอ้โห
ยิงแบบมีที่เก็บบอล
โอ้โหอย่าพี่กาม ไม่ใช่พี่กอฟเลยนะพี่กาม พี่กาม
ให้พี่ก๊อฟเลยพี่คนเรียกพี่ก้าว
พี่กามไอ้เหี้ย เกิดมาชีวิตนี้ไม่เคยคิดว่ามังกรจะโดนเรียกพี่กามพี่กามครับรองเท้าสวยนะพี่กามพี่กามรองเท้าสวยนะโอ้โห
อ๋อนี่ว่า
ไอ้พี่เนี่ยคอมเมนต์เหรอ
อ๋อเออ
ไม่ถ่ายปุ๊บไม่ลงเลย
ไม่ลงเลย ไม่ลงเลย ไม่ลงเลย
เฮ้ยเอาบอกคนมาผมพร้อมที่จะลุยมานานแล้ว
เอา คือ คิดว่าถ้าสมมติเล่นแบบเดิมอ่ะมันก็ได้อยู่แต่วันนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่ก็คือเล่นแบบว่าวนกันเข้ายิงไม่ลงออกแล้วคนใหม่เข้ามานะครับแล้วก็จะเล่นแบบนี้ก็คือนับ5 4 3 2 1คือมี shot clock ใน5วิแต่เป็น5วิของคนถือกล้องเลี้ยงแบบ unlimit 5 4 3 2
Soft touch like a JO, you know.
5 4 3 2เรียบ
เบิดแล้ว Ready fight 5 4 3 2 1
The tip dunk and KD getting to his bag, find his
เดี๋ยวไอ้นี่ทำใส่ประกอบลองดูไหม
At your face, at your face.
ยังไม่คุ้นยังไม่คุ้น
เออ
คุณยังไม่คุ้น5 4 3 2 1มันไม่ได้กดหยุดอะ
โอ้ วางมือถือไว้เป็นตะถึงเหยียบ พอแตกมาแล้วก็โทษสังคม
5 4 3 2 1 ทำไมไม่ให้มันถือกล้องอย่างเดียวเลยวะถ้ามันป้องกันไม่ได้ขนาดนี้
โอ้ ฟักเอาพร้อม
ไงว่าวลงหนึ่งไหม
เอ้ย ว้าวลบหนึ่งเอาองศามาเหรอสองสองเฮ้ยโกงโกงโกง อ้าวพร้อมห้า โอ้ นึกว่าใคร5 4 3 2โอ้จบไป
ป้องกันดี
ป้องกันดี
อุตส่าห์ว่าจะใช้ scissor step ดีเหลือเกินดีเหลือเกินดีเหลือเกิน เฮ้ยทันแล้วพี่เหมือนเดิม
สองสอง
แต้มทั้งหมดเนี่ยมาจากพี่ก๊อฟหมดเลย
เออ เอ้ย
กล้องกูจะพังเพราะว่าสลับกันถือนี่แหละ5 4 3 2
แม่ง double crossover ของดูแลนใช้ไม่ได้แล้วครับ3 5 4 3 2 1เฮ้ยเปล่าตั้งใจเปล่าตั้งใจเปล่า เอาใหม่เอาเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยถือว่าแพ้ออกเลย
โอ้5 4 3 2
เริ่ม5 4 3 2 1โว้ไปไปไป
บอกแล้วคุณดูคลิปมันเยอะ
ไปไป
สังเกตบัณฑิตหลักฐานไม่ใช่เลอย่างนี้นะครับบัณฑิตหลักฐานต้องเลอย่างนี้ใช่หัวไหล่บังงานนะงานละสามนะ
5 4 3 2 1 0เอาไปเดี๋ยวอะไร
ศูนย์
เฮีย
อีว้าวอ่ะ5 5 4 3 2โอ้
5 4 3 2 1ข้อ3แล้ววะพี่เอาไงดี
เช็คแล้วไป5 4 3 2 1
พี่ก๊อฟความหวังแล้วว่ะสุดท้ายแล้วว่ะ
เออ มัน4แล้วว่ะ
เอาจะเป็นเพลงสุดท้ายหรือไม่
3 1
5 3 2 1ไม่เปล่าไม่เปล่าอย่าเรียกมั่วอย่าเรียกมั่วอย่าเรียกมั่วไป
มึงไปดูคลิปย้อนหลังนะมันตีมือกู5 4 3 2
แม่งกูชนเลยอ่ะ เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผน
ชนเขาชนมาเขาชนมาแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยไป5 4 3 2 1เฮ้ย
เปล่าโดนมือ ที่ตัวเองหรือเปล่าโอ้
มึงเข้าใจความรู้สึกกูยัง มันทำอย่างนี้กูเลยเฮ้ยแต่ตรงนี้เป็นบอลไหมอ่ะ
ตรงนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของบอล
กรรมการ ว้าวแมน
แต่ผมเป็นเจ้าของช่องไงผมต้องได้อภิสิทธิ์ดิ
เอ
ของช่อง
อเอาไง
กูจะขอกล้อง
เอานะ5 4 3เฮ้ยพี่ผมช่วยพี่ให้เขาสับสนนะโอเค
เสียนะเว้ย
เสียอะไรเอาก็นับให้แล้วไง
บางอย่างอยู่วะ3 2 1
4 3 2 1
3 2 1 0
พี่ก๊อฟเอาให้ได้อย่าให้เขาได้บก5 4 3 2 1เอาแล้ว
5 4 3 2 1โหมันขึ้นแล้วว่ะ มันขึ้นแล้วว่ะ
แค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว เอา
ว้าว
โอ้ยสีแดงความมั่นใจสีแดงความมั่นใจ สีแดง3 2 1ตัวแล้ว เฮ้ยท่าเดียวเลยอ่ะท่าเดียวหากินตลอดเวย
เฉียเอ้ยมัน3แล้วมึงทำมันว่าวดิ5 4 3 2 1เกือบว่าวแล้วเกือบว่าวแล้ว
5 4 3 2 1
รายงานข่าวอยู่ห้องก็สบายสบายอยู่แล้วถ่ายทำไม ทำให้ตัวเองเหนื่อยทำไม
เอากล้องไว้
อ๋อเราลืม พี่ความหวังนะอย่าให้เขาชนะได้
นับเร็ว
ได้ เดี๋ยวผมนับเดี๋ยวผมเร็วๆให้ ไม่รู้ยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัวอ่ะ
เอาอีกแล้วถอดเสื้ออีกแล้ว
เย้ เห็นเขาโชว์โอ้โหโชว์กล้ามใหญ่โชว์กล้ามใหญ่5 4 3 2 1 0หมดเวลาหมดเวลา
เดี๋ยว โอ้กวนตีนว่ะ เอาใหม่ได้ไหมนี่
ไม่ได้กดต้องเป็นกดสีกดต้องมาถือกล้อง
ก็มัน
อะไร
นับเร็ว
เอ้าก็พี่บอกให้นับเร็ว
มันยิงไม่ลงแล้วนะเมื่อกี้นี้นะ
เอาใหม่ อะไรนะ5 4 3 2 1เห็นไหมคนโกงก็พลาดเหมือนเดิมแหละดูเอ้ย
Stay focus อยู่วะ5 4 3เอาเดี๋ยวมึงทำให้มันได้กี่แต้มมันนี่ เชียร์เอามันเพิ่ง3เอง ฮะ
ก็ผม3พี่อีก1ไงเอาซะ5 4 3 2 1 0หมดเวลา มาถือกล้อง
ป้องกันมันนะ เดี๋ยวกูจะทำให้ดูเดี๋ยวกูทำให้ดู5 4 3 2 1
คนแม่งอย่าทำกูขำได้ไหม เย้4 3 2 1
5 4 3 2 1เชี่ยลงว่ะ จบเลย
เอาอีกแล้วนำอีกแล้วโดนนำอีกแล้ว
ชนะแล้ว
ขนาดจะขิงยังไม่ออก
แก้แค้นแล้วแพ้
แพ้แล้วเกมแรกอะไรพี่ต้องไปแล้ว
เอาไปตามไปดูดิตามดูดิต่อเวลาได้ไหมต่อเวลาได้ไหม
ตาม ดูหมดเวลา10 โมงตอนนี้กี่โมง
โหลดีครับ
อันนั้นไง
บัส
ต่อ
เมียตามแล้ว
มีภารกิจเยอะเหลือเกิน
แต่คราวนี้พอแพ้แล้วเล่นต่อได้ไง แพ้เล่นต่อได้
ถ้าชนะนี่กลับแล้ว
ชนะกลับแล้วแพ้ไม่ยอม ลองดู ผมให้100เลยผมว่ามันเล่นต่อ
จริงไหมนี่
จริงๆนี่เดี๋ยวนี่กี่โมงแล้ว นี่10 โมง เดี๋ยว 10 โมง 11นะครับมันบอกว่า10 โมงมันต้องไป
ไอ้วันนี้กูเล่นได้ถึงแค่10 โมงเนี่ยชั่วโมงเดียว
ตอนนี้เลยมา10 นาทีแล้ว
เลยมา10 นาทีละไม่พนันกันก่อนว่ามันจะเล่นเกม2ไหม
สุดเก ผมว่าผม
มันเล่นเกม2แน่ๆ
โอเค100 นะ
มันเป็นคนไม่ยอมแพ้มันชนะ
100นะแต่ผมบอกว่าไม่เล่นอ่ะ
โอเค 100
โอเค 100นะ
อ่ะไปมาดู
หมูปิ้งไงนี่
ปล่อยมันชนะไง
หมูปิ้งเท่าไหร่นี่
180
ยิงไหม
เออแม่ง
ปาด
แข่งกับพี่อะไรไม่รู้
อ๋อ
มา
เกม2เกมนี้
เร็วเร็วเร็ว
แต่นี้มัน10 โมงกว่านะ
กูไป5 โมง
แล้วพี่ไม่อาบน้ำเหรอ
เออน่ะมา
เฉยเอา มาเอ้ย
ข้อ3 ครั้งไหม
ไม่หรือมึงจะไม่เล่น
3 หรือ 5 ลูกอะ ไม่ผมมาเล่นได้พี่เป็นคนที่ต้องรีบไป
ไม่มา
พลอยดูไว้นะ
5 วิ
5 ลูกมันเลย
5 วิเอา
5 วินะ
3 2 1 5
5 4 3 2 1 วู้